สวัสดีค่ะ มีของมาส่งนะคะ มาส่งจนเย็นเลย แล้วเขาก็ไม่มีที่กลับรถ เขาเลยต้องกลับรถตรงหน้าบ้านเรานะคะ แล้วเราก็เลยเข้าไปแล้วก็เลยไปปิดประตูรั้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันนะคะ ว่าในนี้ จะเป็นอะไรใครเนาะนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ค่ำแล้วมีพัสดุมาส่งอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในนี้จะเป็นอะไรนะคะ แล้วทำไมต้องมาตรงครัวของไอ้ชัยครัวใหม่ๆนะคะ เอฟ ซี อ่ะ สาวมนเปิด
โอ้โห เย็นมากเลยอ่ะ
ใช่ ของเย็น
ต้องหิมะแน่
โอ้โห หิมะ โอ้โห หิมะ หิมะอยู่ตรงเตาไฟ
ๆ คือตอนนี้อากาศหนาวมาก ต้องผิงไฟนะคะ อากาศเย็นนะคะ อากาศเย็นมากเลยอ่ะ ถึงกับนั่งผิงไฟกันเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
อ่ะ เอาออกมาคืออะไร
มันคืออะไรนะคะ เดี๋ยว
เดี๋ยวให้เอฟ
มันกล่องมันกล่องสุ่มเปล่านี่
ซี
มันมันมีหลายกล่องไง
อ้าว
มันกล่องสุ่มใช่ไหม
กล่องสุ่มคืออะไรอะ
ก็คือให้พี่สุ่มเลือกเอา พี่เอากล่องไหน พี่สุ่มเลือกเอา
<laughs>
<laughs> ที่ที่เหลือเป็นของหนูไงพี่สุ่มเลือกเอาไง
สุ่มนะให้นับก่อนมีกันเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม <laughs> ห้า เจ็ดแปด แปดกล่อง
โอ้โห ในนี้มีตั้งแปดกล่องนะ
เออ
เอฟ ซี
ให้ให้พี่ล้อมเลือกสุ่มไปสี่กล่อง
สี่กล่องแล้วได้ หนึ่ง สอง สาม สี
เอามันสุ่มตรงไหนเนี่ยเรียงแถวกันเลยแล้วมันสุ่มตรงไหนเนี่ย
่ ไม่สุ่มละ เอฟ ซี มันเหมือนกันนะคะ
<laughs>
อันนี้ก็คือเขาเรียกอะไรนะ
ปูจ๋า
ปูจ๋านะคะ
หนูนึกว่าตกใจนึกว่าหิมะ
ก็
เย็นเย็น
คนละสี่กล่องนะคะ คนละสี่กล่อง แอดลอมสี่กล่อง สาวมนแอดชัยสี่กล่องนะคะ
นึกว่าหิมะ
แอดลอมก็ได้เยอะหน่อย
เย็นมาก
เพราะว่าคนเดียวเลยสี่กล่อง เขาสองคนสี่กล่องก็น้อยหน่อย
อืม โอ้โห
ก็นี่นะคะ อันนี้คือปูจ๋า
ปูจ๋า
ไม่รู้จะจ๋าสมชื่อไหมนะคะ
ก็น่าทานมากเลยอ่ะ
เขาก่อนแอดลอมเคยบอกว่าไม่เคยไม่แบบเหมือนว่าไม่เคยกินอะไรอย่างเงี้ย
เนื้อ
มีคนบอกว่ามีด้วยเหรอที่ไม่เคย มันไม่รู้จัก คือมันรู้จักอะไรเห็นที่เขาเขียนแต่ปูจ๋าเนี่ย
โอ้ปูจ๋าของปูจ๋าของน้องมน
ไม่เคยกิน แหมหนองมนมาน้องมนอะไรของหนองมน
ปูจ๋าน้องมน
นี่นะ ขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีคุณสมรพันธวงศ์
ขอบคุณนะคะ
USA นะคะ
ค่ะ
ก็สั่งปูจ๋ามาให้เราสองคนพี่น้องนะคะ
แล้วทำยังไงกินเนี่ย
ข้าง
หนูทำกินไม่เป็น
ทอดมั้ง น่าจะเป็นทอดอะไรน่าจะทอด
ฮะ นะ
เขาบอกว่าเนื้อปูก้อนพิเศษ
แล้วมีวิธีมีวิธี มีวิธีทำไหม
ไม่มีอะมันก็นอกจากทอดแล้วมั้ง
เนื้อปูแน่นอร่อยเต็มคำ ของฝากจากน้องมน
อร่อย เอ็ดรอมโชคดีนะคะ เอฟ ซี เขาก่อนก็แม่อมพรก็อะไรนะหอยจ้อหอยจ้อปูกับอะไรนะพี่เล็กบอกกึ๋นนะอ่านกึ๋นนะแฮกึ๋นนะแฮกึ๋นมันเขาเรียกแฮกึ๋นไหมแฮกึ๋นมั้ง
ไม่รู้สิ
แม่อมพรให้มา
หนูไม่เคยกิน
ไม่ได้เห็นไหมสามโมงก็ยังไม่เคยกินเลยมี เอฟซี
หนูไม่เคยกิน
คอมเมนต์ในคลิปบอกว่ามีด้วยเหรอในโลกนี้ที่ว่าไม่รู้จักก็มันไม่รู้จริงๆไงเห็นตามอะไรนะ
เก็บรักษา
เห็นตามปั๊มอ่ะที่เขาเขียนนะพวกไก่ย่างห้าดาวเราก็ไม่ได้ไปซื้อกินใน
อืม
เอฟ ซี แต่ตอนนี้ได้ลองลิ้มชิมรสแล้วนะคะก็ขอบคุณคุณสมรนะคะขอให้คุณสมรมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาเอ่อเงินทองไหลมาเทมากิจการรุ่งเรืองนะคะรวยอยู่แล้วให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นนะคะที่สำคัญที่สุดขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณสำหรับความเมตตาและความใจดีให้เราสองคนพี่น้องนะคะขอบคุณนะคะ
สาธ
อืม
ุขอให้พี่สมรสุขภาพดีแข็งแรงร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะอืม
ครั้ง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 แรกจริงๆนะที่จะลองชิม
จริง และอันนี้มันเป็นเดี๋ยวเปิดเลยเอ้ยเปิดเลยเหรอไม่เปิดดีกว่ามั้ง
อย่าว่าแต่พี่รอมไม่เคยกินเลยนะคือน้องมนต์อ่ะอยู่ระยองตั้งกี่ปีอ่ะยี่สิบ
ระยอง อยู่กับทะเลเหรอ
อ้าวอยู่ติดทะเลยี่สิบสามสิบปีก็คือยังไม่เคยชิมยังไม่เคยกินเพราะว่าอ่าเห็นเขาขายอยู่แต่ไม่นึกอยากจะชิมไม่นึกอยากจะกินเพราะว่ามันคือเราเราไม่เคยกินอ่ะเนาะ
เหมือนเราไม่ได้นั่นนะเนาะแต่ตอนนี้เราก็ได้กินแล้วนะอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวจะเอามาอวดนะคะ เอฟ ซี ว่าอร่อยไหมนะคะ
ค่ะ ถ้าถามว่าส้มตำมีอะไรบ้างเออ <laughs> กินมาทุกรส
<laughs> สามวันติดส้มตำนะตีหนึ่งตีสองยังกินส้มตำอยู่เลย
ค่ะ
เอฟซี
ค่ะ
อือฮะ
เดี๋ยวลองชิมนะคะครั้งแรกนะคะปูจ๋านะคะครั้งแรก
ไอ้รอมได้เปรียบนะคนเดียวสี่กล่อง
เดี๋ยวถ้าถ้าถ้ากินไม่หมดก็โยนมากินไม่หมดก็โยนมา
ของเขาสองคนสี่กล่อง โอ้โห เอฟ ซี บอกไอ้รอมกินเก่ง <laughs>
<laughs> จริงพี่รอมกินเก่งเดี๋ยวจะ
มีความรู้สึกว่ามันอ้วน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเมาส์เดี๋ยวจะเมาส์จะเผาพี่รอม
เอ้ยอย่าเมาอย่าเมาอย่าเมาเผากับไฟนี่เลยใช่ไหม
<laughs> เอาเอากล่องพี่เอากล่องไป
นี่นะ ไม่ต้องอ่ะ
เอาอันนี้มา
ไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวกล่องมันนั่นอีกเอาไว้เนี่ยแหละ
จะจะไปทิ้งกันดิ
เออเอาไปนั่นเลยขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีค่ะ